เรื่องที่ว่าทำไมทิ้งเพื่อนกลับมาบ้านก่อน เพราะว่าลำพังตัวฉันเองฉันก็ไม่ค่อยแข็งแรงขนาดนั้นทางสภาพจิตใจ คือ ฉันอาจจะดูเหมือนยิ้มร่าเริง แต่บางทีคือฉันรู้สึกไม่โอเค แต่ฉันก็ไม่ได้แสดงออกเออ ค่ะ
อืม
ขอโทษที่พอดีพูดไม่ค่อยเก่งเวลาอยู่หน้ากล้องอะ อ๋อ ส่วนเรื่องที่ประเด็นใหม่ที่ว่ามีแผลเป็นบนแขน มีเรื่องทะเลาะวิวาทที่บนแขนฉันใช่ไหมคะที่เมื่อวานที่เมื่อวานพูดถึงกันตรงตรงแขนด้านเนี้ย ทำยังไงอุ้ยแต่แล้ว ตรงแขนด้านเนี้ยค่ะซึ่งมันไม่มีค่ะ
หน้าด้วยหน้าด้วย
หน้าหน้าหน้าสนอ
สองข้างเลยเปิดไปเลยสองข้าง
นะเนี่ยคือ ไม่มีไม่มีใครมีรอยแผลยกเว้นเอ่อ คนอื่นอ๋อฉันฉันจะไม่ขออนุญาตไม่พูดเรื่องของคนอื่นแล้วกันนะคะคือ ซันรอยแผลรอยข่วนรอยอะไรคือซันอันนี้คือ ไม่คือไม่มีจริงๆค่ะซันไม่ไม่รู้ว่าประเด็นนี้เขาเอามาจากไหนกัน แล้ว ซันกับโมก็ไม่ได้มีเรื่องที่ทะเลาะกันหรือว่า เกลียดกัน หรืออะไรเลยค่ะเรา รู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้วก็ถึงแม้จะไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ก็ ก็เจอกี่ครั้งก็ยังรู้สึกสนิทใจรักกันเหมือนเดิมอ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องประเด็นที่ว่าจะทะเลาะกันแล้ว ทำให้ เกิดเหตุอะไรพวกนั้นไม่มีทางเกิดมันมันมันไม่มีไม่มีทางเป็นไปได้เลยค่ะ สุดท้ายซันก็ต้อง ขอกราบขอโทษ คุณแม่ของคุณโม แล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะที่ดูแลโมได้ไม่ดี คือจนวันนี้ซันยังเสียใจมากเพราะว่า วันนั้นซันอาจจะ ละเลยเลยทำให้ เกิดเหตุการณ์แบบนั้นหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่ว่า ซันรู้สึกผิดจริงๆค่ะกับเรื่องที่เกิดขึ้นซัน อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าซันไม่ได้ออกมาโกหกเพื่อที่จะให้ทุกคน เข้าใจหรือว่าสงสารหรืออะไรแต่ว่า ซันแค่อยากให้ ลองมองจากมุมของซันบ้างว่า ถ้าเป็นเพื่อนคุณตกลงไปตรงนั้นณเวลานั้นวันนั้น พวกคุณก็ อาจจะเป็นเหมือนแซนที่ว่าตั้งสติไม่ได้ตกใจฟรีกเอาท์ไม่รู้ว่าจะต้อง เริ่มยังไงทำอะไรยังไงช่วยเหลือยังไงอ่ะ อ๋อเขาให้เช็ดหน้าให้ดูหน่อยอยากรู้ว่ามีแผลไหมได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเช็ดให้ค่ะ
อ่ะ
แผลตรงไหนกับพี่
ที่หน้า
ตรงไหนจ๊ะ
ที่หน้าในคลิปไง
ตรงไหนฉันไม่ได้ดูเลยอะเอาเอาสำลีไหมครับ
ในรูป
<laughs> แม่ไอเอาทิชชู่ อ๋อ ใครใครอยากถามอะไรถามได้เลยนะคะถ้าเกิดฉันตอบได้ฉันจะตอบค่ะ
อืม
เอาเช็ดเช็ดเช็ดอะไรไหม ตรงไหนอะแผลในในคลิปอะ
ไม่รู้เราก็เช็ดไปเลยเราไม่มีแผลเราก็เช็ดไปเลย
เดี๋ยวกลายเป็นหลวงจีนนั่งอยู่นี่ขึ้นมาเดี๋ยวเขาตกใจไหมคะ อ๋อโอเคค่ะ
เช็ดเช็ดหน้าเช็ดทาง
ตรงไหนที่ว่ามีแผล
ตรงไหนตรงไหนที่มีแผล
เช็ดเนี่ยตรงช่วงนั้น หน้าหน้าผาก ขมับ
เปิดไฟให้สว่างกว่านี้ดีเชลเขาจะได้เห็นชัดๆหมุน เปิดไฟอ๋อโอเคเปิดไฟไม่ไอเปิดไฟ ที่ดูไม่สลดเลยเพราะว่า จะจะพูดยังไงอะหน้าจะดูไม่สลดแต่คือคนเรามันไม่จำเป็นจะต้องแสดงออกทางสีหน้าทุกอารมณ์ก็ได้อะ อันนี้อยากให้ ลอง ปรับ mindset ดูว่าบางทีฉันก็ไม่ได้ใช่คนเลวร้ายอย่างที่ ทุกคนคิดนะนะคะ
ไฟไม่ติด
เนี่ย ไม่มีรอยไม่มีรอยแผลไหม
ไม่มี
ขอขอดูรอยแผลหน่อยดิว่าอยู่ตรงไหน
โชว์แขนให้เขาดูด้วย
นี่ไง แล้วในคลิปอะแผลอยู่ตรงไหนอะฉันจะได้ มีไหม
ไม่รู้
มีไหมไม่มีใช่ไหม
เอายื่นหน้าเข้าไปให้เขาดูเลยแค่นั้นนะอืม
อืม โอโอโอเคกับปัญหาเรื่องแผลแล้วเนาะ ใช่ไหมคะคือไม่มีแผลไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะ
ล็อกแขน
อ๋อแขนด้วยค่ะอ่ะ คือฉันพูดไม่เก่งจริงอะต่อหน้ากล้องหรือว่าต่อหน้าอะไรที่แบบกดดันในสถานการณ์กดดันอันนี้
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
<laughs> อ่ะเช็ดถูแรงๆ โอเคค่ะ โอเคโอเคนะไม่มีนะคะ
อ่ะแล้วประเด็นอื่น
อืม
อ่ะ
เอ่อมีมีใครอยากถามอะไรอีกไหมคะ เรื่องนี้มันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่
อ่ะ เขาถามว่าทำไมถึงกลับก่อนคืนนั้น
เขาถามว่า อ๋อที่วันนั้นที่ที่บอกว่ากลับก่อนคือซันกลับช่วงประมาณตีสองตีสามซึ่ง ซัน ใช้เวลาหาอยู่ประมาณเกือบสองถึงสามชั่วโมงแล้วอ่ะแล้ว ตาซันเจ็บอย่างที่บอกซันซันถึงไปนั่งหลังเรือ แล้วซันก็เลยคิดว่าเดี๋ยวซันกลับมาพักก่อนดีกว่าแล้ว พอมีแรงไหวแล้วเดี๋ยวจะกลับไปช่วยแต่คือว่า วันรุ่งขึ้น พูดไปก็ <laughs> อาจจะไม่เชื่อฉันก็ป่วย คือลมโกรกทั้งคืนแล้วทีนี้เนี่ย เอ่อ ฉันก็ต้อง ขอโทษจริงๆค่ะที่ฉันไม่ได้กลับออกไปช่วยหาแต่คือ
คนถามว่าอ่านสคริปต์หรือเปล่า
ไม่ได้อ่านสคริปต์เลยค่ะ
สคริปต์คือแค่ว่าอยากจะประเด็นที่จะพูดอะไรจะอ่านจะแค่
ประเด็น เอ่อที่ที่อ่านคือที่สคริปต์ที่อ่านคือหมายถึงว่าประเด็นที่จะพูดชี้แจงตรงนี้คืออะไรแต่ว่าเพียงแค่ว่า คือฉันเป็นคนพูดไม่เก่งจริงต่อหน้ากล้องอันนี้ต้อง ต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งจริงนะคะ
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
คือแต่คือว่าวันนี้ฉันจริงใจแล้วเราเราเราฉันพร้อมที่จะตอบทุกคำถามด้วยความจริงอ่ะ คืออย่าอย่าเพิ่งมีอคติกับฉันเลยเนาะฉัน ขอร้องค่ะ
อืมจะได้มาอธิบายความจริงกัน
จะจะได้คุยความจริงกันจะได้ ไม่มีอะไรที่ต้องสงสัยหรือว่า ไม่ ยังคาใจกันอยู่ค่ะ
คุณลืมแก้มากี่รอบ
ขอดูกระดาษหน่อยจ้าพี่เขาเขาเขาเนี่ยกระดาษเช็ดไม่กระดาษที่เช็ดอะเมื่อกี้นี้ เนี่ย เนี่ย เอาแผ่น
เขาถามว่าจะกลับไปหาทนายทำไม
ฉันไม่ได้กลับไปหาทนายค่ะฉันกลับมา
แซนไม่มีทนาย
ฉันไม่มีทนายเลยด้วยซ้ำจนถึงวันนี้ฉันก็ไม่มีทนายค่ะ
คนอื่นไม่เราไม่พูดถึงคนอื่นเราพูดถึงแค่แซนเนาะ
ฉันแต่ คนอื่นฉันขออนุญาตไม่พูดถึงนะแต่ฉันไม่มีทนายเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ถ้ามีเสื้อชูชีพบนเรือทำไมไม่ยกให้
บนเรือมีเสื้อชูชีพไหม
บนเรือมีเสื้อชูชีพนะคะแต่ฉันเห็นตอนหลังแล้วอ่ะ ใช่
อ่า
แต่ คือฉันต้องขอโทษทุกคนจริงที่ไม่ออกมาพูดให้เร็วกว่านี้แต่ว่า คือฉันก็ ไม่รู้ว่าฉันจะออกมาพูดดีไหมหรือว่า
กระดาษฟอยล์
จะพูดแล้วผลตอบรับจะเป็น
อะไรนะ
กระดาษฟอยล์
ยังไงแต่อยากให้ทุกคนรู้จริงๆว่าวันนี้ฉันจริงใจที่จะ
กระดาษโปรตีน
เปิดเผยทุกอย่างเท่าที่ฉันสามารถเปิดเผยได้จากมุมของแซนส่วนของแซนอ่ะ ถ้ามีอะไรสงสัยถามได้เลยนะคะ มีเรื่องไหนอีกไหมเอ่ย
อ่ะ เอาให้เขาดูเลยโพยเนี่ยเอา
อะไรนะ
เปิดให้เขาดูเลยว่าว่ากระดาษที่เขียนเนี่ยมัน
อ๋อ สคริปต์ที่เขียนก็คือเป็น เป็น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 ข้อข้อว่าแบบมีข้อไหนที่จะต้องพูดถึงบ้างที่ว่าเป็นประเด็นของสังคมอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะอันไหนเอ่ย แป๊บนึงนะคะ ห้องน้ำทำไหม ห้องน้ำ อะไรนะคะพี่กาย อันนี้ที่พี่กายเขียนพี่กายเขียนว่าอะไรเอ่ย ห้องน้ำอะไรนะฉันอ่านไม่ออกอันนี้
เนี่ยนี่ เอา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 ที่บอก อ่านอ่านได้เลยแซน
พี่หนิง พี่หนิงปณิตาถามว่าอะไรนะคะถามแล้วยังไม่ตอบอันนี้ อ่านคำถามพี่หนิงปณิตาให้หน่อยได้ไหมคะ
อ่าโอเค พี่แท็กพระรันยูนะฮะถามว่า มีชูชีพไหมในเรือ
มีมีชูชีพค่ะในเรือแต่ว่า ไม่มีใครหยิบใส่อันนี้ก็เป็นความ สะเพร่าของทุกคนจริงๆค่ะ
พี่หนิงปณิตาโรเบิร์ตหายไปไหน
โรเบิร์ต โรเบิร์ตหายไปไหนตอนตอนช่วงไหนคะพี่หนิง
ไม่มาออกข่าว
หมายถึงช่วงไหนที่ที่ที่โรเบิร์ตหายไปไหนคือตอนช่วงไหนแต่ว่าพี่หนิงคะฉันขอไม่พูดถึงคนอื่นได้ไหมคะ คือ เนาะฉันขอพูดถึงในเฉพาะเรื่องในมุมจากมุมของแซนนะคะ
เฉพาะ
มีอะไรมีอะไรเนี่ย
มีแก้วไวน์หนึ่งอัน
เพราะอะไรแก้วไวน์เหลือใบเดียว
อันนี้ซันไม่ทราบจริงๆเพราะว่าซันขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วก็มีคนไปเก็บกวาดเรือแต่หมายถึงว่าแต่ซันไม่ทราบจริงเพราะว่า ซันเรื่องแก้วไวน์เหลือใบเดียวอะค่ะอันนี้ซันไม่ทราบค่ะเพราะว่าซันขึ้นมาก่อนนะ ถึงฝั่งปุ๊บซันก็รีบขึ้นฝั่งเลยค่ะ
แล้วโมตกท่าไหน
โมตกท่าด้านข้างด้านข้างอ่ะ
อ่ะ อย่างนี้ค่ะประชาชนอยากจะทราบว่าขอให้โมให้คุณแซนเล่าเหตุการณ์ว่าตกยังไงแล้ว จนถึงตอนที่กลับมาช่วยอะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ขออีกทีหนึ่ง
โอเคค่ะก็คือโมเดินมาแล้วมานั่งปัสสาวะอยู่ตรงท้ายเรือตรงตรงขาอย่างที่ฉันได้เล่าไปอะนะคะแล้วพอเสร็จทีนี้ตอนที่โมพยายามจะพยุงตัวลุกลุกขึ้น เหมือนกับว่าเขาอาจจะเสียหลักแล้วก็ชุดเขาอะอาจจะเปียกน้ำข้างหลังเพราะชุดเขายาวฉันคิดว่านะคะเขาเลยต้องดึงดึงดึงขาฉันเพราะด้วยน้ำหนักที่แรงพอสมควรเพราะว่าเขาอาจจะเริ่มทรงตัวไม่อยู่ทีเนี้ยฉันอะก็เริ่มไหลลงไปด้วยเพราะว่าด้านหลังมันจะไม่มีที่กั้นอะไรเลยฉันก็เลยบอกว่าโมขอกูตั้งหลักแป๊บนึงนะ เพื่อที่ฉันจะหันกลับไปด้านหลังที่ที่จะเกาะตรงด้านฝั่งหัว เราจะได้ค่อยให้โมเกาะฉันหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ให้ดึงตัวเองขึ้นมาแต่ทันทีที่ฉันหันไปข้างหลังอะโมก็ ปล่อยฉันแล้วแล้วเขาก็ไปพยายามโผล่ไปเกาะตรง ไอ้กาบเรือปะใช่ปะ
อ่าอ่า
กาบเรือตรงตรงกาบเรือค่ะแล้วเขาก็พลิกตกลงไปค่ะ
อ่าแล้วพอตกลงไปปุ๊บยังไงต่อครับ
พอตกลงไปปุ๊บฉันก็ตะกรี๊ดเลยค่ะกรี๊ดตะโกนเลยค่ะว่าโมตกน้ำแล้วก็ เออคุณจ๊อบเขาก็ตะโกนไปอีกต่อเลยค่ะว่าโมตกน้ำเรือก็รีบวกกลับไปตรงที่ที่คิดว่าบริเวณที่โมตกน้ำไม่เกินไม่ถึงสามสิบวินาทีอะค่ะแต่ว่าก็ไม่เห็นหรือว่าไม่
ที่คิดว่า
ไม่มีแม้กระทั่งรอร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในน้ำเลยตอนนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดฉันเห็นแค่ขอให้เห็นแค่เงาของโมหรือว่าเห็นอะไรฉันมั่นใจว่าฉันกระโดดอะ ฉันเสียงแตกหนุ่มใช่ไหมเดี๋ยวก่อน
อะไรนะ
คอมเมนต์
บอกว่าอะไรนะ
ฉันเสียงแตกหนุ่มใช่ไหม
อ่าเราไม่พูดประเด็นอื่นนะแซนเอออ่าใจเย็นๆอ่ะ
โอเคโอเคโอเค ไม่
คำถามนะคะ
ค่ะ
ตอนจังหวะที่พี่แตงโมตกลงไปพี่เขาร้องหรืออุทานอะไรไหมคะ
ไม่เลยคือนั้นโมเงียบมากเลยอะ อันนี้อันนี้อันนี้คือโมไม่ค่อย
ได้ยินเสียงโมจากในน้ำมาช่วยด้วย
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยค่ะ
อืม
ไม่มีเลยโมไม่คือถึงขนาดตอนนี้ยังอยู่บนเรือที่ตอนที่เสียหลักโมยังไม่ร้องไม่กรี๊ดไม่อะไรเลยค่ะ
และคำถามนะครับเพื่อนตกแล้วทำไมไม่รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจหรือกู้ภัย
ซันซันซันโทรแจ้งทันทีเดี๋ยวนั้นเลยนะคะไม่ไม่ไม่ถึงสองนาที หลังจากที่โมตก แล้วก็วนกลับไป ดูโมตรงนั้นไม่เจอปุ๊บซันโทรเลยค่ะ มีหลักฐานเดี๋ยวมีหลักฐานเดี๋ยวซันจะปริ้นออกมาให้ดูได้ค่ะซันโทรไปแบบเกือบ ทุกหน่วยที่สามารถจะกู้ภัยได้ทุกภัยพิบัติที่สามารถเกิดขึ้นในกรุงเทพอย่างเงี้ย ซันพยายามสุดความสามารถแล้วจริงๆอ่ะ
เรือขับเร็วไหม
ขับไม่เรือขับไม่เร็วมากนะ
อืม
ตอนที่โมตกลงไปคือเรือขับใน ความเร็วที่ว่าไม่ได้น่ากลัวหรือหวาดเสียวหรืออะไรเลยค่ะอันนี้ฉันก็เลยทำให้ฉันประมาทไม่ได้ช่วยโมระวังด้วยค่ะ
อ่ะพี่หนิงถามว่าพี่หนิงปณิตานะคะถามว่าทำไมตอนแรกที่พูด บอกว่าเล่นโทรศัพท์ไม่รู้ค่ะ
หมายถึงที่ไม่รู้ว่าจะจับเขาที่ฉันไม่รู้คือหมายถึงไม่รู้ว่าเขาจับขาฉันกี่มือ
อืม
อันนั้นน่ะเพราะว่าเหมือนกับตอนนั้นเขานักข่าวก็ขยี้ถามฉันว่าจับมือซ้ายจับมือขวาจับกี่มือคือฉันบอกตรงว่าฉันก็เออเออไอเราก็นั่งเล่นกดเล่นมือถือโดยที่เราไม่ได้โฟกัสตอนเพื่อนเราทำธุระส่วนตัวอันนี้ฉันฉันยอมรับจริงว่าฉันไม่จำไม่ได้ค่ะ คือ แต่มันเหตุการณ์เป็นแบบนี้ที่จะเล่าไม่มีอะไรบิดบิดเบือนเลยสักอย่างจริงอะ
อ่ะขออีกทีหนึ่งนะคะคุณแซน
ค่ะ
ก่อนที่แตงคุณแตงโมจะเดินมาเนี่ยคุณแซนทำอะไรอยู่
ฉันนอนกดมือถืออยู่ท่านี้เลยนะ
อ่ะ เนาะ
เอนลงไปกว่านี้แล้วก็เอาคือเอาหน้าเกือบจะหงายขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็กดกดกดอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วก็คือแซนเล่นมือถืออยู่ตอน เล่าเล่าแบบละเอียด
ฉันก็นั่งเล่นมือถืออยู่ตั้งแต่ตอน
อ่ะแล้วยังไงต่อแล้ว
พอโมเดินมาฉี่ฉันก็นั่งยังนอนเล่นมือถืออยู่
อืม
จนกระทั่งตอนที่ว่าโมจะลุกแล้วดึง
เชิญคุณหนิงเข้าไลฟ์หน่อย
ดึงดึงขาฉัน
เชิญให้คุณหนิงเข้าไลฟ์
แรงขึ้นนิดนึงใช่ไหมคะฉันก็วางมือถือละแล้วฉันก็หันหลังเพื่อที่จะพยายามหาที่เกาะยึด เพื่อที่โมจะได้เอาฉันเป็นหลักได้อะ
อืมแต่ว่า แล้วยังไง
โมก็โมก็โผล่ไปด้านกาบเรือแล้วไม่ทันนะ
คือตอนที่แซนบอกว่าเดี๋ยวกันมึง
โมแป๊บนึงนะขอกูตั้งหลักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งขยับเออแป๊บนึง
เออ แล้วโมปล่อยมือ
แล้วโมก็แล้วฉันก็พยายามหันข้างหลังเพื่อที่จะเกาะแต่คือวันนั้นฉันหันหันด้านหันหันหันด้านนี้อ่า แล้วทีนี้เนี่ยโมก็ปล่อยมือแล้วก็ไปเกาะตรงกาบเรือแล้วฉันหันมาฉันก็จับไม่จับไม่ถึงแล้วจริงๆถ้าเกิดจับถึงฉันก็จับอยู่แล้วอ่ะ
อืม
คือฉันไม่มีทางปล่อยให้เพื่อนถึงแม้จะไม่ใช่เพื่อนฉันก็ไม่ปล่อยให้เขาตกลงมาจากเรือหรอกค่ะ
อืม
อันนี้คือเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆฉันไม่ฉันมั่นใจว่าไม่มีใครอยากให้เกิด
ให้คนอื่นมาร่วมไลฟ์ด้วย
อ่าต่อไป
ถ้าถามว่าแปลกไหมแปลกค่ะที่คนตกน้ำเขาจะไม่ร้องคือฉันฉันฉันมันมีอะไรแปลกหลายอย่างมากเลยค่ะซึ่ง ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะไปถามจากใครแต่คือฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่าฉันไม่ได้โกหก
แผลที่ขาโมโดนใบพัดเรือเรือแล้วเรือไม่หยุดเหรอคะ
อันนี้ฉันไม่ทราบเลยว่าขาเขาโดนอะไรนะเพราะว่าตอนที่ฉันเห็นเขาตกลงไปปุ๊บ เรือวิ่งต่อใช่ไหมคะ คือถ้าเกิดโดนใบพัดเขาน่าจะต้องอยู่ในรัศมีของตรงกลางเรือส่วนกลางเรือแต่เนี้ยเขาตกลงไปด้านริมฝั่งริมอะ
ถ้าขับไม่เร็วต้องช่วยทันสิ
ครับอันอันนี้ก็จริงแต่ว่าถ้าคือไปกับเรือมาเสร็จปุ๊บแล้วคืนนั้นมืดมาก
อืม
มันฉันถึงบอกว่ามันมีอะไรแปลกหลายอย่างซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะพูดยังไงให้ทุกคนเชื่อแต่ว่าสิ่งฉันสาบานหรือว่าจะยังไง ก็ก็ได้อะคือเรื่องวันนี้ที่ฉันพูดเป็นเรื่องจริงจริงๆอะคือแค่ ระยะไม่ถึง สิบเมตรก็มองไม่เห็นกันแล้วอะค่ะในคืนนั้นอะมืดมืดมืดจริงๆอะ
อ่ะ ตอนนี้มีอะไรจะพูดอีกไหมคะ
อืมไม่ ตอนนี้ฉันก็ต้อง ขอโทษโมที่ฉัน ช่วยโมไว้ไม่ได้ฉันยังรู้สึกผิดอยู่จนถึงวันนี้แล้วก็ ที่ตอนแรกไม่ได้สลดเพราะว่าฉันยังไม่คิดว่าโมจากฉันไปเลยด้วยซ้ำ ฉันยัง จะพูดยังไงดีคะฉันยังยอมรับความจริงไม่ได้ด้วยซ้ำว่าโมจากไปแล้วเพราะว่าเพิ่งจะเห็นกันอยู่ตรงนั้นตอนนั้น แล้วอยู่ดีๆอยู่ดีๆตกลงไปเราก็ไม่คิดว่าเขาจะไม่กลับขึ้นมาอีกฉัน ฉัน ฉันฉันก็เสียใจค่ะกับเรื่องที่เกิดขึ้น ฉันอยากขอร้องทุกคนว่า บางทีถึงแม้ฉันจะดูไม่สลดดูไม่เสียใจแต่ว่าอย่า โจมตีกันด้วยคำ ที่ทำร้ายจิตใจหรือว่าอะไรฉันเลยค่ะเพราะว่าฉัน ฉันเสียใจจริงๆค่ะ
อ่ะ ฝากถึงคุณแม่
สุดสุดท้ายฉันขอ ฝากขอโทษคุณฉันฉันขอโทษคุณแม่ของโมอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ดูแลลูกของคุณแม่ไม่ดี ค่ะ ขอโทษอีกครั้งค่ะ แล้วก็พี่ๆกู้ภัยด้วยค่ะที่ฉันพูดจากับกิริยาไม่ดี วันนั้นฉันตกใจแล้วช็อกจริงๆค่ะ ขอโทษค่ะ